สิบบาท
โอ้ขี้เกียจนอนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยดิ
อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ อันนี้จักบาทค่ะนี่ร้อยเอาไปเลี้ยงน้องเฮากับโศกดีโศกมันพี่น้องเอ้ยเพิ่นสบายดี
สบายดี
สบายดีสวัสดีเด้อจากมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องแพรวาและกะ
น้องสมศรี
จ้าน้องสมศรีของเฮานั่นเองเนาะทุกคนมื้อนี้นะแพรวาก็สิไปตลาดนะพี่น้องเนาะมีงบอยู่หนึ่งร้อยบาทสิเลี้ยง อ่า อาหารน้องสมศรีนั่นเอง <laughs> ดีใจบ่เอ๋ยสิเลี้ยงขนม
ดีใจ
ก่อนอื่นนอกจากทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี มันบอกว่า ให้น้องสมศรียิ้มหลายๆแน่เวลาน้องสมศรียิ้มมันเป็นตาหักเป็นว่าเนาะทุกคนเนาะยิ้มเบิ่งอีหล่ะ นี่นี่นะทุกคนเนาะยิ้มแล้วเป็นตาหักเพิ่นว่าเป็นตาหักเป็นตาแพงเนาะเป็นจะได้เรื่องเหตุงานเหตุการณ์
ก็ดี
ดีเพิ่นว่าเนาะทุกคนดีม่วนบ่
ม่วน
อืม มีบางอย่างแหน่ที่เฮ็ดบ่ถนัด
หืม
มีหยังแหน่ที่เฮ็ดบ่ถนัด
บ่จัก
บ่จักก็แสดงว่าบ่มี <laughs> เฮ็ดเป็นเบิดเรียบร้อยทุกอย่าง
เป็นเบิด
เจ้านายหยองอยู่บ่
หยอง
หยองว่าแนวใด <laughs> เขินพี่น้องอ้าวตั้งใจตั้งใจเร็วๆสั่นสิบ่ได้สิบ่ได้กินขนมนะทุกคน เจ้านายหยองว่าแนวใด เจ้านายเจ้านายหยองเรื่องเฮ็ดงาน
เฮ็ดสะอาดล้างถ้วยสะอาด
เฮ็ดสะอาดล้างถ้วยก็สะอาด แค่ว่ามีเรื่องหนึ่งเนาะ
ตัดหญ้าให้เพิ่นแบบเรียบร้อยพื้น
อ่า
พื้นหญ้าในดินก็เพิ่นแบบสะอาด
โอ้ แม้แต่ตัดหญ้าก็ยังเรียบร้อยพื้นยางในดินก็สะอาด แต่แพรว่าสิเว้าความในใจเนาะมื้อนั้นแพรว่าไปห้องน้ำนะทุกคน ไปไปถามเรื่องที่ว่าจะไปหาหมอหาหยังเนาะ แล้วพอดีแพรว่าเขาไปแล้วไปเข้าห้องน้ำเนาะทุกคนห้องน้ำอืม สุดยอดทุกคน สะอาด สะอาดอลีห้องน้ำเห็นแล้วแบบอุ้ยสะอาดอลีแหมสุดยอดเนาะ อันนี้ก็คือขอหย่องขอชมจากใจจริงนะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดงานสะอาดอลีแสดงว่าตาแหลมเติบนะทุกคน <laughs> บ่ต้องอิหยังเคินพี่น้องเอ้ยรถ <laughs> มาม่วนทุงยางอยู่จังซี่จังซี่เฮ็ดมันดังเอ้ย เอฟ ซี จะน้อยสิว่า เอฟ ซี ก็สิว่าจะเป็นเสียงอิหยังดัง เนาะพี่น้องเนาะก็ ก็สิว่าถามมันบ่คือ เอฟ ซี เพิ่นฝากถามมาเนาะว่าเป็นจั่งใดน้องเฮ็ดงานได้บ่หยังต่างๆนานาทุกคนเฮ็ดงานโอเคบ่ ก็เป็นแนวใด
ก็โอเค
โอเคเนาะ กินดี
อืม
อยู่อุ่น นอนหลับสบาย
นอนหลับสบาย
นอนจักโมงตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
นอน สะสี่ทุ่ม สามทุ่ม
นอนสี่ทุ่มนอนสามทุ่ม นอนสามทุ่มตื่นจักโมง
ตื่นห้าโมงครึ่ง
ตื่นห้าโมงครึ่งอันนี้เจ้านายบอกให้ตื่นหรือตื่นเอง
ตื่นเอง
ตื่นเองปกติเจ้านายให้ตื่นจักโมง
เจ็ดโมงครึ่งเพราะว่าเข้างานแปดโมง
เจ้านายให้ตื่นเจ็ดโมงครึ่ง แต่ลูกน้องตื่นมาตีห้าครึ่งมา ข้อยอยากไปอยู่จุดนั้นเด้ <laughs> ข้อยตื่นเจ็ดโมงครึ่งเขางานแปดโมงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ขนาดอยู่นำเจ้านายนะอันนี้คือกินอยู่นำเพิ่นเนาะนอนนำเพิ่นเนาะ
กินเก่ง
อยู่ กินอยู่นำเพิ่นกินเก่งน้องว่า นี่แหละเนาะทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิไปตลาดกันเนาะก็ถามน้องขาวๆนะทุกคนเนาะ เอ๊เพิ่นบอกว่าเอื้อยโซ่ขนมแน่ เอาขนมมาฝากเพิ่นนะอะ
ใช่
ทำไงทำไง
ขอบใจ
เออขอบใจ <laughs> คนลาวต้องเอิ้นว่าขอบใจเด้อพี่น้องเนาะเออแต่ถ้าเป็นเจ้านายให้เขาต้องขอบคุณเนาะอืมเบิดเลยพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราไปตลาดกันเนาะทุกคนเนาะว่าเงินร้อยหนึ่งนี่สิไปซื้อหยังกินกันไป
ไป
ฮอดตลาดแล้ว กินหยังล่ะบัดนี้ เอาคือย่างถอยมา เทกายโยกิ จะกินหนึ่งป้านะ ไปหาหนึ่งป้า พ่อค้าเรามาขายอยู่หรือเปล่า พ่อค้าขายหนึ่งป้าเราบ่มาอะไร ปกติเราสิมาจักเราไปใส่
ถูกไหมจ๊ะ
ฉันก็กินปลาดิก ปลาดุกปูง
เอาอะไร
ยำ
เอาบ่
เดี๋ยวสิกินมาอยะ พอจะกินปิ่งปลาดุกมันบ่มี ไปเลาะหาเบิ่งปลาดุกก่อนไป กาโวกาโดลูกใหญ่มาก สวรส
ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าบาทด้วยซ้ำ ผมขี้เกียจรอแล้วไงผมจะขาย
อ๋อ ได้ค่ะอ่ะเอาไปไป
เพราะมันเหลือตัวสุดท้าย
อุ่นให้หนูนิดนึงนะ
เตาดับแล้วแต่ผมเพิ่งเอาขึ้นนะมันมันไม่ไม่ร้อนเหรอ
อุ่นได้ไหม มัน
เพราะว่าผมเพิ่งย่าง
อ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่
จริงขายราคานี้ผมไม่ได้อะไรหรอกผมแค่ขี้เกียจมานั่งเฝ้าแล้วผมอยาก
นี่
ไปใช้ชีวิตแล้ว
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเหมาแล้วก็ไปใช้ชีวิตนะคะ <laughs> อันนี้คือเออเอาหัวละพานำติละ
ได้บ่บ่กิน
อ่านี่นะทุกคนผักกาให้เป็นกะละมัง ให้ยิบเอาเองกะละมังหนึ่งเรียบร้อยไป เหมาทั้งปลาเหมาทั้งผัก ทุกคนเงินร้อยหนึ่งเหลืออยู่สิบบาท พอดีซื้อข้าวเหนียว สองห่อ นี่จ้ะ จ้าขอบคุณค่ะ จะเป็นจ่ายตลาด ไป จะเอาปลาหมึกอยู่วันนี้ ฮะ เอาปลาหมึกอีกไปโน่น
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
พอค่ะลดราคาสิบบาท นี่โอ้โห จะไปเอาตัวใหญ่อีกละ
ยากตัวนี้
อยากตัวใหญ่ อือหือ
เอาบ่
สิบบาท
โอ้ขี้เกียจ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้
นี่ดีกว่า
อันนี้จักบาทคะนี่ร้อยสิบบาทป่ะคะ
ร้อยเดียว
อ่าร้อยเดียวมาน้องเอ๋ยพี่ อ่าลดให้สิบบาทพอดีพอดีเลยมีเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โหตัวใหญ่มาก ไปผัดเผ็ดปลาดุก
ซื้อปลาหมึกไป
<laughs> เออไม่ใช่ <laughs> ซื้อปลาหมึกไปผัดเผ็ดปลาดุก <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> มองหน้าเลย โอเค ห้าบาท อันนี้กำละเท่าไหร่คะ สิบบาท
มีแต่ภาคอันนี้เนาะจะได้
อ่ะ โอ้ยทุกคนน้องบอกว่าน้องอยากกินยังนะ
หมากองุ่น
อยากกินหมากองุ่น องุ่นนอก สิริหวาน จักบาทคะนี่
สี่สิบบาทจ้ะพี่
สี่สิบบาทอืมถุงละสี่สิบบ่นี่
จ้า ได้จ้ะ
อืมเอาตัวนี้ เอาตัวนี้
สี่สิบบาทจ้ะพี่
สี่สิบบาทนะแถมให้เฮาถุงหนึ่งเอาพวกนี้เนาะล่ะ
อืม
เอาพวกไหนพวกไหนพวกนี้หรือพวกไหนพวกนี้แหละ
เอาตัวนี้
เนี่ย
เอาตัวนี้ปะเอาตัวนี้แหละ
เปลี่ยนใจไวเถอะเว้ย เอาตัวนี้แหละเพราะว่า เนี่ยสี่สิบบาทเบิ้งเบิ้งเงินในกระเป๋าก่อนโอ้มีอยู่ ปกติเพิ่นขายสองโลร้อยวันนี้ลดเหลือโลละสี่สิบบาทโอ้ เหลือทงเดียวเนาะ ขอบคุณค่ะไป ว้ายตกใจเบิด
บ๊ายบาย
ไปไป ย่างนี่ทุกคนทุกท่านเนาะจำนวนเงินร้อยหนึ่งที่แพรว่าได้ว่าสิเอาไปเลี้ยงน้องเฮากับโศกดีโศกมันพี่น้องเอ้ยเพิ่นลดปลาให้เนาะจากที่ตัวละร้อยตัวบักใหญ่มันปุงปุ ใหญ่ดีเนาะนางเนาะ
แม่นไง
ใหญ่ขนาดเลยเนี่ย
ตัวละเก้าสิบบาท
อืมเก้าสิบเพิ่นลดให้สิบบาทนะทุกคนเอ้ยก็พอดีพากันได้ไปซื้อข้าวเหนียวบัดนี้
มันลดให้
ได้ข้าวเหนียวมาเนาะ
ตอนนี้เอาสี่ห่อ
เออได้ข้าวเหนียวมา
จะกินเบิดบ่
ข้าวเหนียวมา ตอนแรกคนละห่อยายมันบ่พอก็ได้เพิ่มอีกเนาะ
น้ำจิ้มเพิ่นเป็นตาแซ่บ
อ่าน้องก็ได้จำเป็นต้องเสียเงินซอยนะทุกคนออกเงินซอยสิบบาท แล้วก็มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยใช้ได้อีละมังคุดเฮาเอาใส่กระซ้ำโลดหนามันมันเป็นน่ะอืมองุ่น
องุ่น
พี่น้องเอ้ยดีมาพอองุ่นเนาะ มาพอองุ่นโลหนึ่ง สี่สิบบาทนี่งามงามผลเป็นพวงโอ้ยสวยพวก งามมะลีไหมงามขนาดลูกใหญ่ใหญ่พี่ โอ้โหน้องบอกว่าสด สดขนาดน้องบอกว่าเนาะ
แม่นสดขนาด
อืม สดแถสดว่าบ่เป็นพวง
เหมือนนังจนมันคายไปเบิดถึงเนี่ย
อืมพวง โอ้ย
มันคือบาทเฮาเนาะ
น้องบอกว่าคนไทยมักความสะอาดคนไทยเฮ็ดเรียบร้อยน้องว่าเบิ่งแก้ปะ <laughs> เพิ่นก็เลยแก้แบบสะอาดแก้เรียบร้อยเลยโอ้งามขนาดเลยมีโคมไฟนะรู้สึกว่างามพุ่นนะ กินลากิน ลุย
กระดาษไปโต๊ะกันสีเกลือออกมา
ถามแม่ขาว่าระวังข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวนี่ตัวใดอ้วน เราบอกว่า ตัวใดก็อุอาหยัง
<laughs> ตัวใดก็อ้วน
คันบ่กินก็บ่อ้วน
เออ
คันกินก็อ้วน พอขาเด้อเว้าแซวว่าเอ้ยโตโทแมงหำพีนี่ก็ย้านอ้วนเนาะเรา อืมเนื้อปลาจะมันงาม
จะได้มีกระปุน
อืมจะได้บ่มีข้าวปุ้นเนาะ ดีแล้วมันจังบ่อืดอืม
ขนมจีนเอง
เนื้อปลาขาวโอ้ยสวย เด้อพี่น้องเด้อ อืม สดขนาด พอขาขายปลาหนึ่งก็รอรอ
มะม่วน
ผู้นั้นก็รอผู้นี้ก็รอพี่น้องเอ้ย รู้แล้วรอเบิด หนุ่มไทยมีแต่คนรอรอ เคินบอกมาละเคิน
ขายของเก่ง
อืมขายของเก่งเนาะ เผาคายเผาเบิดสิได้ออกไปใส่ชีวิตแล้วอะ บอกแต่อย่าหัวแท้
มะม่วนขนาด
นั่งเผา ขายปลาอยู่แล้วอะ อืม บ่ละพะ เพิ่นดีใจเพิ่นได้กินองุ่น
อืม
ถืกถืกเอื้อยเอ้ยเพิ่นว่าอุ้ยเอื้อยเอ้ยจิแม่นถืกเนาะ อุ้ยเอื้อยเอ้ยจิแม่นถืกเพิ่นว่าเทิงถืกเทิงสดเพิ่นว่านะจมเหลืององุ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
จมว่ามันถืกแล้วก็มันก็สดนำเพิ่นว่า งามขนาดเลยสดขนาดเลยเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวสิพาไปรออีกบ่อนที่บ่เคยไปแห่งสิตื่นเต้นตื่นตาอันนี้ยังว่าตลาดนะหมู่บ้านไกลๆนี้ยังตื่นเต้นขนาดนี้ล่ะ
ตลาดน้อยๆของกินก็หลาย
อืม อืม แซ่บ แซ่บขนาด บ่มีของขายเนาะ แต่ยังโชคดีที่มีปลา
อืม เหลือตัวเดียวซ้ำ
กินปลาดีกว่ากินปลาดีกว่ากินเนื้อ ปลามันย่อยง่ายแน่มันบ่ค่อยอืด อืม อืมอืม แซ่บ ซื้อข้าวมาตั้งสี่ห่อสุดท้ายบ่ได้กินข้าวซะ เอาหมูปิ้งก็ดี
มันเปลี่ยนใหม่ใช่ปะ
สิบบาท
ไม่บอก
หมูปิ้งก็ไม้ละสิบบาท
อืม
เนาะเอาข้าวเหนียวตั้งสี่ห่อสุดท้ายบ่ได้กิน ตำบักถั่วคืออยู่ อืม แซ่บแซ่บ กินแต่ปลา ปลาขายดีในตลาด <laughs> มักผักบัวละพามันหอม อืม
ผักตังโอ๊ต
อืม
หอมอันนี้หอม
รู้สึกว่ากล่องมันบ่ค่อยโฟกัสปานใดเนาะมันเบลอๆมันเอาแต่หน้าเฮา จักมันสิเบลอเฮ็ดหยัง
มันใส่
สงสัยแบบย้านมันบ่ผ่านเด้
อืม
<laughs> เป็นปลาตัวใหญ่โหดบ่ <laughs> โทรกรรมเนาะ
อืม
จังเบลอกล่องก็เบลอให้เฮาอย่างค่ะ
ใส่ก็เมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนข้าวมั่ว
อืมเขาใส่เนาะ
ๆอืม
รู้สึกว่ามันธรรมศาสตร์เนาะ อืม เอออยู่แล้วเนี่ยนะ ใช่แล้วมันจับแต่หนาเขาเนาะ พยายามเบลอข้างหลังไว้อยู่ แสบพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินได้ครึ่งหนึ่งเหรอ อืม กล่องมันเบลอ
ผักก็สิเบิดแล้ว
อืม ผักก็สิเบิดล่ะ
อยู่นำกันได้มากินผักนำกันเด้
เริ่มอิ่มละ อยู่นำกันได้มากินผักนำกันบ่มักกินเนื้อ ก็มักกินผัก จบคลิปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคเด้อจ้าน้อยพี่นี่แพรวากับน้องสมศรีก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าน้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้าที่มาติดตามให้กำลังใจน้องแพรวาและก็น้องสมศรีนั่นเองเนาะจ้าน้องขอขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ